Dr. CBD บริษัทที่สร้างสรรค์นวัตกรรมจากกัญชา กัญชง และกระท่อม แบบครบวงจร จัดเวทีประกวดสุดปังรับปีกระต่าย Miss Earthlab 2023 Presented by Dr. CBD แคมเปญที่จะเฟ้นหาพรีเซนเตอร์หน้าใหม่ มาประชันในเวทีประกวดแฟชั่นโชว์สุดแซ่บผู้หญิงทุกคนมีสิทธิ์ เปลี่ยน passion เป็นรายได้ สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คน โอกาสร่วมงานกับดาราหน้าใหม่ ได้ใช้สินค้าคุณภาพจากกัญชา กัญชงก่อนใคร และร่วมทริปถ่าย vlog เที่ยวเกาหลีสุด exclusive การันตีความปังด้วย mentor สุดแซ่บมีมี่ฤทัยภัทร พัฒนนท์ประภังกร นางแบบและนักแสดงชื่อดัง ผู้เคยผ่านเวทีการประกวด The Face Thailand Season 5 มาคอย train และให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันทุกคน
สวัสดีค่ะ มีมี่ฤทัยภัทร พัทนมประพังกรนะคะ วันนี้มีมี่ก็มาร่วมงานกับแบรนด์ Dr. CBD ค่ะ นี่นะคะบรรยากาศในงาน ไหนเรามาให้กำลังใจผู้เข้าประกวดวันนี้กันค่ะตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วท่องคำว่าสบาย ถ้าแบบตื่นเต้นหรือพูดคำว่าเกร็งอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบสมองเรามันจะไปจับคำว่าเกร็งแล้วเราก็จะยิ่งเกร็งให้เราคิดคำว่าสบาย อันนี้เวทีแรกปะคะอ๋อครั้งแรกเลย ครั้งแรกก็ตื่นเต้นเนี่ยแหละค่ะ ตอนประกวด The Face ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ สมัยประกวด The Face นะคะ ตัวสั่นตั้งแต่เริ่มยันทั้งรายการเลยค่ะ จริงๆ
พี่เขาตัวจริงสวยไหม
สวยมาก คือโหแบบออร่ามากๆเลยค่ะผิวดีมาก
แรงบันดาล แรงบันดาลใจเราเลยนะ
ๆ ใช่ค่ะเป็นไอดอลเลยค่ะ วันนี้จะทำให้เต็มที่นะคะ
สู้ๆไปไหมมั่นใจขนาดไหน
20% ร้อย
มั่นใจมาก
80ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สองคนคิดว่าใครสวยกว่ากัน
สวยทุกคน
ใช่ค่ะสวยทุกคนคนละสไตล์ค่ะ
ค่ะ สวยทุกคน ใช่ค่อนข้างตื่นเต้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่เราก็คุยกันว่าเฮ้ยพี่ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นทุกคนจริงๆวันนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าทุกคนก็คือเตรียมตัวมาดีพร้อมมากค่ะ
ใช่ ดูแต่ละคนที่แต่งตัวมันสวยสวยในมุมของตัวเองสวยในรูปแบบของตัวเองหมดเลยค่ะแต่ละคนคือสวยกันทั้งนั้นเลยน่ารักกันทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทุกคนก็คือเตรียมท่าโพสมานะคะเตรียมพร้อมที่จะโปรโมทผลิตภัณฑ์ของ Dr. CBD อย่างเต็มที่เลยค่ะ
ใช่ก็ทำสุดความสามารถค่ะวันนี้สู้
ครับใช่
ยังไงก็มงค่ะ
ไม่มงไม่ได้แล้วปะคะ
ต้อนรับค่ะทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่บรรยากาศภายในงานค่ะ กับ EARTHLABEVENT BY Dr. CBD นั่นเองนะคะ ต้อนรับกับคุณมิมี่ฤทัยภัทร พัทนนท์ประภังกรค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นมีต้องขอบอกเลยว่า วันนี้มี่ยินดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่มี่ได้มาร่วมงานกับแบรนด์
ค่ะ
Dr. CBD ค่ะ
อืม
มี่รู้สึกชื่นชอบไอเดียของแบรนด์ Dr. CBD อะค่ะ ที่มีการนำสมุนไพร
ค่ะ
กัญชา กัญชง และใบกระท่อม
อืม
มาพัฒนาใช้เป็นผลิตภัณฑ์หลาย
ค่ะ
ๆ อย่าง รู้สึกว่าเพื่อคนไทยจริง ๆ ค่ะ รู้สึกว่าไอเดียดีมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ
เอาล่ะค่ะรวมไปถึงแล้วค่ะวันนี้แอบได้ยินมาว่าคุณมิมี่จะมีเซอร์ไพรส์บนเวทีด้วยใช่ไหมคะจะมีเพลงเพราะๆมาฝากพวกเราด้วย นะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะขอยกเวทีนี้ให้กับคุณมิมี่ค่ะ
หลงเธออีกแล้ว ทุกทีที่หันมา เห็นเธอเมื่อไร หัวใจก็เริ่มอ่อนแอ ยิ้มมาอย่างนี้ เสียอาการทุกที ฉันใจไม่ดีขึ้นทุกทีที่พบเธอ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ จะรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอก มองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก คิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่า ก็มันคิดถึงตลอดให้ต้านเธอคงไม่อยู่
เสียงปรบมือให้กับคุณมิมี่ด้วยนะคะโอ้โห สวยมากน่ารักมากร้องเพลงเพราะด้วย
เพราะมากรู้สึกที่มิมี่สะกดตามากเลยอะละสายตาไม่ได้เลยสวยมากๆค่ะ
กติกาในการประกวด Miss Earthlab โดยแบ่งเป็น2 stage 2ด่านสุดปัง โดยเริ่มตั้งแต่การเดินแคทวอล์กเก๋ๆ หลังจากนั้นทำการโพสท่าคู่กับ Product ของ Dr. CBD ซึ่งเราจะมีการคัดเลือกผู้เข้ารอบทั้งหมด 8 คนด้วยกัน เพื่อไปแข่งขันกันในรอบต่อไป เกณฑ์การให้คะแนนจะมีดังนี้
80% จากหน้างาน 20% จากช่องทางออนไลน์ หรือว่า TikTok
ทางทีมงานจะมีการตัดต่อคลิปโปรไฟล์ของผู้เข้าแข่งขันทั้ง 10 ท่าน โพสต์ลงใน TikTok ของ Dr. CBD เพื่อให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ร่วมโหวตน้องๆที่ตัวเองเชียร์ ในวันที่ 31 มกราคม ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ และจะทำการประกาศผลผ่านช่องทางออนไลน์ ในช่วงเดือนมีนาคม เอาล่ะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณมิมี่ทางด้านนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณมิมี่ของเราก็จะเป็นหนึ่งคณะกรรมการในการให้คะแนนกับน้องๆของเราทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ไม่ธรรมดาแล้วไฮไลท์ของเรานะคะ สุดพิเศษมากๆนะคะ น้องๆทุกคนพร้อมไม่พร้อม ต้องพร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ หมายเลขแรกนะคะ ขออนุญาต standby เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าหมายเลขแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมี mentor นะคะ ให้คำแนะนำแล้วก็ลำดับต่อไปเรื่อยๆเนาะถ้าทุกคนพร้อมแล้วค่ะ หมายเลขที่1ของเราขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกิติยากรสุธาวันนะคะ ชื่อเล่นชื่อเบนซ์ค่ะ อายุ 21 ปีค่ะ อยากได้ประสบการณ์จากจุดนี้ค่ะ แล้วทาง Dr. CBD ก็ให้โอกาสมา ขอบคุณมากๆเลยนะคะ จุดแข็งของเบนซ์นะคะ เบนซ์ก็เป็นคนที่มีความมั่นใจ แล้วก็สามารถร้องเพลงออกมาได้ดีค่ะ รู้สึกมั่นใจในน้ำเสียงของตัวเองค่ะ ค่ะ ก็อยากจะขอให้ผู้ชมทางบ้านนะคะ ช่วยโหวตให้เบนซ์กันเยอะๆด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ลำดับที่1นะคะ น้องเบนซ์ค่ะกฤติยากรสุธาวันค่ะ โอ้โห นี่ สวยงามมาก ๆ ค่ะ ปรบมือให้กับเพื่อน ๆ ได้เลยนะคะ หมายเลขแรกน้องเบนซ์ค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะ ให้ mentor ของเราค่ะ กับคุณมิมี่นะคะ คอมเมนต์กันสักนิดนึงละกันค่ะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับหมายเลขแรกค่ะ
รู้สึกว้าวมากเลยค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าน้องเดินมาดีมากเลย คือมี story เรื่องราวในหัว แล้วก็แบบ
อืม
เหมือนเราต้องสะกดอยู่ที่น้องคนเดียวเลยค่ะ
ค่ะโอ้โห
แต่อยากให้ นิดนึงนะคะ เรื่องการแชร์ contact แบบว่าเราจะไม่มองที่จุดเดียวเราอาจจะมองโฟกัสไปทางด้านซ้ายด้านขวาได้บ้างค่ะ เพิ่มตรงนี้นิดนึง
ตรงนี้นิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะคะ น้องเบนซ์เลยค่ะ 1 นาทีเท่านั้นนะคะ มาเลยค่ะที่กล้อง โอ้โห ดูเซ็กซี่สุดๆไปเลยค่ะ อย่าลืมค่ะ เราต้องมี story ด้วยนะคะว่าเราจะบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เราถือ โอ้โห ยังมีเวลาค่ะ ยังมีเวลา คณะกรรมการก็ให้คะแนนตอนนี้เริ่มปวดหัวแล้วนะคะ ตอนเดินว่ายากแล้ว ตอนโพสต์ยากยิ่งกว่า อันนี้แค่หมายเลข1นะคะ มาครึ่งทางแล้วนะคะ มีเวลาค่ะ นี่ไง movement นิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายด้วยเลย 10 วิสุดท้ายค่ะ 8 7 6 5 4 3 2 1 ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเบนด้วยนะคะ mentor คะ เริ่มยากแล้วนะคะ น้องนัทว่าเชิญเลยค่ะ
นี่เพิ่งหมายเลขหนึ่งนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห ร้อนแรงเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ story ดีค่ะ movement ดีมาก ใช้เนื้อที่ใช้อะไรได้ แล้วก็มีการแบบไหลไปเรื่อยๆ อย่างที่มีบอกก็รู้สึกว่านำไปปรับใช้ได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องโลโก้ในการจับนะคะ อย่างที่มี่บอกเห็นมีกระดกนิ้วนิดนึงแบบตอนจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องแบบ
ค่ะ
นี่ที่บอกอะค่ะ
คือต้องจับให้มั่นคง แล้วก็โชว์ Product
ใช่จับให้มั่นคงและโชว์ Product ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องเบนนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ลำดับที่ 2 ของเราค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เชิญได้เลยค่ะ น้องปันนิกา วงวิเศษ หรือว่าน้องปิ่นค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ให้กับน้องปิ่นค่ะ เชิญเลยค่ะ mentor คนสวยของเราค่ะ
ค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลข2นะคะ ก็ หุ่นดี body ดีมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รู้จักการใช้ body ของตัวเองนะคะ รู้จัก present จุดเด่น pose ยังไงอะไรยังไงค่ะ แต่ว่านิดนึงค่ะเรื่องความมั่นใจเข้าใจแหละค่ะว่าตื่นเต้นใช่แต่ก็นิดเดียวค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้อง ๆ ของเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ปณิกาวงศ์วิเศษปิ่นค่ะ อายุ 27 ปีค่ะ ปิ่นนะคะ อยากจะที่จะลองทำอะไรใหม่ ๆ ดูค่ะ แล้วก็ปิ่นมั่นใจว่าตัวเองนะคะ มีศักยภาพเต็มที่แน่นอนค่ะ จุดแข็งของปิ่นนะคะ เป็น คนที่มั่นใจค่ะ แล้วก็สั่งอะไรทำได้หมดค่ะ แล้วก็ขายของเก่งมากค่ะ ฝากถึงผู้ชมทางบ้านนะคะ ได้โปรดโหวตให้ปิ่นหน่อยนะคะปณิกาวงศ์วิเศษค่ะ
อ่ะโอเคนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยค่ะ นี่เป็นผลิตภัณฑ์คอลลาเจนนะคะ เป็นเครื่องดื่มนะคะ และที่สำคัญค่ะ มีส่วนประกอบของ CBD ค่ะ ที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายนะคะ คอลลาเจน เดี๋ยวเรื่องผิวพรรณข้อต่อต่างๆนะคะ นี่ โอ้โห เชื่อว่าวันนี้กรรมการน่าจะให้คะแนนแบบเครียดเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละท่านนี่คือน้องๆนำไปปรับใช้จริงๆนะในรอบแรกเนาะ ใกล้จะครบ1นาทีแล้วนะคะ ไปเรื่อยๆต่อได้ค่ะ 10 วินาทีสุดท้ายค่ะ 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาค่ะกับน้องปิ่นนะคะ เชิญเลยค่ะ mentor ค่ะ
รอบนี้แต่ละคนมีแต่ว้าวๆทั้งนั้นเลย
เนอะนะคะ ใช้เวทีคุ้มค่าด้วยนะคะก็น่าเลย
ใช้เวทีคุ้มค่าจริงๆค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยค่ะสำหรับน้องปิ่นค่ะ
ชอบความที่น้องเล่นกับผิวอะค่ะ ด้วยความที่product เป็นคอลลาเจนแล้วน้องเขาเล่นกับผิว แล้วก็ดูมีความสดใส แล้วก็หันมา fierce บ้างจิกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าโอเคเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วน story ในหัวนะคะ อยากจะให้ คิดโฟกัสไว้เลยจะได้ตาจะได้ดูไม่ลอกแลกนิดนึงค่ะ ค่ะ
นี่แหละนะคะ เรียบร้อยนะคะอ่ะปรบมือให้กับเพื่อนด้วยนะคะ หมายเลข2ของเราค่ะ เป็นกำลังใจนะคะ ถัดมาค่ะ ลำดับถัดมาของเราเลยนะคะ เชิญได้เลยค่ะ กับน้องรมวินรูปเลิศหรือว่าน้องมีนค่ะ โอเคค่ะ ปรบมือให้กับน้องด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ mentor ขา
ค่ะจริงๆแล้วน้องเป็นคนที่สวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเรื่อง story ในหัวค่ะมี่อยากจะให้เราเนี่ยคิดภาพมาเลยว่า เรามาเดินเนี่ยเรารู้สึกยังไง อยากให้คนดูรู้สึกยังไง แล้ว inner ทุกอย่างเนี่ยมันจะออกมาทางสายตา แล้วโฟกัสของเราจะชัดเจนมากๆเลย เราจะมีจุดมองที่ชัดเจนว่าเราจะมองไปทางนู้น เราจะจับอะไรเราจะทำอะไรให้เราคิด story เรื่องราวในหัวมาเลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับน้องมีนของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรมรวินรูปเลิศค่ะ ชื่อเล่นชื่อมิวค่ะ ปัจจุบันอายุ 27 ปีค่ะ อยากลองทำอะไรใหม่ ๆ ค่ะ แล้วก็หาประสบการณ์ด้านอื่น ๆ ให้ตัวเองเพิ่มมากขึ้นค่ะสำหรับจุดแข็งนะคะ ก็คิดว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ส่วนในสายงานก็เป็นคนที่แบบทำอะไรก็คือต้องทำให้สำเร็จค่ะ แบบผู้ชมทางบ้านนะคะ ก็ฝากมิวแล้วก็โหวตให้มิวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผลิตภัณฑ์นะคะอาบน้ำ Shower Gel CBD ค่ะ คุณสมบัตินะคะ Product นะคะต้องบอกว่าเป็นครีมอาบน้ำที่มีกลิ่นหอมอ่อนมากๆ แล้วก็รู้สึกสบายนะคะทุกครั้งที่อาบน้ำนะคะฟองจะมีความนุ่มมากๆเลยทีเดียวค่ะ มีเวลาตลอด 1 นาทีตรงนี้ใช้ให้คุ้มค่า mentor เราก็น่ารักสุดๆเลยนะคะ นั่ง test ไปให้ไปด้วยน่ารักจริงๆนะคะน้องๆคิดอะไรไม่ออกอาจจะต้องไปดูที่คุณมิมี่ได้ ตอนนี้ใกล้ 10 วินาทีสุดท้ายแล้วนะคะ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 หมดเวลาค่ะ ปรบมือให้กำลังใจเพื่อนด้วยนะคะ เชิญค่ะ mentor คนสวยของเราค่ะ
ตอนช่วงที่น้องโชว์อะค่ะ จริงๆการถ่ายโฆษณาหรือภาพเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยค่ะ Product ไม่ควรตกเลย ควรจะถือไว้ เพราะว่ามันเป็น shower gel ใช่ไหมคะ แนบกับลำตัว ถือด้านข้างได้เลยค่ะ ในช่วงตัวค่ะ แต่ไม่ควรตกเลยใช่ แล้วก็อยากจะเสริมเรื่องความมั่นใจกว่านี้ค่ะ ให้เราแบบ สู้กล้องสู้ทุกคนมองคณะกรรมการไปเลยค่ะ จริงๆ เราเป็นคนสวยอยู่แล้วค่ะ เราไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
สุดยอดมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข 1ของเราด้วยค่ะ
ทุกคนมีความมั่นใจมากแล้วก็มีสไตล์ที่แตกต่างโดดเด่นกันไปแต่ละคนไม่ซ้ำกันเลยค่ะก็คือ
มาค่ะเพราะฉะนั้นให้เวลา
เลือกยากมากๆเลยค่ะ
ให้เราเลือก
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็เก่งสูสีกันมากเลยค่ะ
เอาอะไรดี จะเป็นสเปรย์ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์สเปรย์นะคะ ลิปสลีฟก็คือว่าคุณสามารถ